INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
ที่หนูมีผิวพรรณสวยใสแบบนี้เพราะจะใช้ บี วัน ค่ะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสเหมือนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ ก็แนะนำเลยต้องใช้ บี วัน ค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็ บี วัน เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสองล้านบาทแถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ครับคุณผู้ชมครับอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงนี้แล้วก็จะมาดูกันถึงระหว่างเรื่องของในแวดวงขายตรงนะครับว่ากับแตกต่างกับในแวดคบแวดวงสมาคมพระเครื่องอย่างไรนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้จริงก็ไม่ใช่ความคิดของผมนะครับแต่มีคนนำเรื่องนี้สองสมาคมนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับว่าขายตรงมันต่างยังไงกับพระเครื่องนั่นเองนะครับตรงนี้พูดไปพูดมาแล้วมันต่างกันยังไงครับพี่พิษณุครับ
อืม คือเนื้อหามันก็ต่างกันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าหลักการบางทีเขาก็มองว่าสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ย ก็คือเป็นสมาคมที่ตั้งโดยผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญใน
อ่าเรื่องเรื่องพระเครื่อง
พระเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเข้าใจที่มาที่ไปของพระเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละประเภท
นั่นเองนะครับ
ก็คือเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์ของพระเครื่องในแต่ละประเภทที่คนนิยมกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่มาที่เขาตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อรองรับกับว่าพระเครื่องพระบูชาเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วพระเครื่องในบ้านเราเนี่ยเยอะมากอย่างเช่นพระสมเด็จเนี่ยคือวันหนึ่งนะครับปั๊มออกมาไม่รู้กี่ล้านองค์นะครับตรงนี้
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งมันเป็นของใหม่นั่นเองนะครับบางครั้งเนี่ยคือไปขุดดินที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมาปั๊มกันเองเนี่ยแล้วก็พึงแดดแล้วมาขายกันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีเหล่าบรรดาเขาเรียกว่าเซียนเซียนพระนะครับอย่างเช่นที่ดังๆอย่างเช่นพยัคฆ์คำพันธ์
อ่า เฮ้ย อืม ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็
คุณต้อยเมืองนนท์อ่า
มีการตั้งสมาคมกันนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้นะครับจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพระเครื่องนี่นะครับก็จะมีรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะครับว่าเป็นพระรุ่นไหนอะไรยังไงสายอาจารย์ไหนอะไรยังไง
อืม
เพื่อที่จะมาตั้งกลุ่มแล้วก็จะเป็นคนการันตีพระเครื่องหรือว่ามีการออกใบรับรองด้วยว่าพระองค์นี้เป็นของแท้แน่นอนไม่ได้เป็นพระเก๊
ก็จริงๆหัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ย ก็คงตั้งในลักษณะว่าเปรียบเทียบระหว่างสมาคมขายตรงกับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยก็หมายความว่า ในสารบบที่เกิดขึ้นทั้งสองกลุ่มประเภทนี้นะครับ
ครับ
ในแวดวงคนที่นิยมพระเครื่องเป็นกลุ่มคนก็คนกลุ่มใหญ่ของประเทศทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามเอาสิ่งที่เป็นมาตรฐานนะครับเอามารวมศูนย์กันไว้ในสมาคมแห่งนี้แล้วก็ต้องหาบุคลากรที่เป็นปูชนียบุคคลที่เขาเคารพเชื่อถือและรู้จริงนะครับต้องมาอยู่ในธุรในในแวดวงนี้นะครับธุรกิจขายตรงก็เหมือนกันคนที่ทำธุรกิจขายตรงคนที่จะมาเป็นสมาคมขึ้นมาก็ต้องเป็นนักธุรกิจขายตรงที่
ครับ ครับ
มีความเข้ารู้มีความรู้มีความเข้าใจในธุรกิจขายตรงนะครับสามารถที่จะสอนคนรุ่นหลังๆได้ว่าเออธุรกิจขายตรงหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะคนมาทำธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายหน้าตาเป็นอย่างไรและทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับมันก็เป็นลักษณะที่ จะว่าไปก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะเหมือนกับว่าสร้างมาตรฐานให้กับองค์กรของตัวเองว่า ในเรื่องของพระเครื่องก็จะต้องสร้างความยอมรับว่าพระเครื่องที่ถูกต้องพระสมเด็จของแท้เป็นยังไง
ครับ
แบบพิมพ์แบบนี้นะครับ เนื้อจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเขาจะมีมาตรฐานในการตรวจสอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับของแท้ของไม่แท้เพราะฉะนั้นเข้าสู่สมาคมมันจะมี certificate มีจะการันตีได้เลยว่าผ่านไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งสำหรับผู้บริโภคนะครับเพราะว่าพระเครื่องในเมืองไทยนี่ปั๊มออกมาแต่ละวัดแต่ละที่นี่เป็นแสนแสนเป็นล้านล้านองค์นะครับพระใหม่ทั้งพระใหม่พระรุ่นเก่านะครับเพราะฉะนั้นพระเก่านี่ก็จะเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาเนื่องจากว่ามีการปลอมแปลงเยอะเนื่องจากมูลค่านะครับ
เยอะมาก ครับ
มีราคาแพง
มันสูง
นะครับพระสมเด็จนี่ก็องค์เป็นสิบ สิบล้านนะครับพระเบญจภาคีทั้งชุดนี่ก็ ห้าหกสิบ ล้านนะครับ
ครับ
มีเบญจภาคีก็จะมีชุดใหญ่ชุดเล็กมีพระเนื้อชินมีพระเขาเรียกว่าสับสารพัดพระเครื่องเลยเยอะแยะที่อยู่ในในสารบบตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้าเกิดใครจะไปซื้อขายกันหรือจะไปเช่าบูชากันอย่างนี้โดยที่ไม่มีหลักประกันหรือมีมาตรฐานรองรับมันก็จะเป็นปัญหานะครับแต่ว่าจุดแตกต่างระหว่างสมาคมพระเครื่องกับขายตรงก็คือว่าสมาคมพระเครื่อง ยังไม่มีกฎหมายหรือพระราชบัญญัติรองรับมีองค์กรอะไรรองรับที่เป็นนิติบุคคลหรือจะเป็นหน่วยงานที่เข้ามากำกับดูแลนะครับเป็นการนะครับรวมกลุ่มหรือเป็นการสถาปนากันโดยผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับหรือผู้ที่เขามีการยอมรับในความเป็นผู้ที่รู้เข้าใจในเรื่องพระเครื่องมาเป็นองค์กรขึ้นมาเป็นสมาคมนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการดูแลนะครับ ความเขาเรียกเป็นระเบียบเรียบร้อย ในหมู่คณะของตนเองรวมทั้งคนในแวดวงด้วยกันเองเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ช่วยกลั่นกรองได้ระดับหนึ่งว่าเออต่อไปจะเอาพระปลอมมาปล่อยในตลาดตอนนี้ก็จะต้องผ่านสมาคมก่อน
คือปล่อยยากขึ้นนั่นเอง
ถ้าสมาคมไม่สแตมป์บอกไม่ผ่านอย่างนี้ คุณไปปล่อยที่ไหนคุณก็ไปหลอกเขาไม่ได้ไปแหกตาเขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็ช่วยกลั่นกรองกันเองนะครับว่าไม่ให้เอาคนคนเร็วๆนะครับไปทำของเก๊ของปลอมไปจำหน่ายจ่ายแจกคนนู้นคนนี้เขา
ครับ คือจริงๆแล้วคนอย่างนี้มันมีอยู่ในทุกแวดวง
เออ ถูกต้องนะครับมันก็จะเหมือนกันถ้าได้ขายตรงกลับมาที่ขายตรงก็จะเหมือนกันตรงที่ว่าสมาคมขายตรงเขาก็พยายามที่จะสร้างมาตรฐานของของของตัวของเขาเองขึ้นมาเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะสร้างในร่างในเรื่องของแบบอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงนะครับซึ่งเราก็เห็นชัดๆอย่างแอมเวย์กิฟฟารีนอะไรต่างๆนะครับหลายๆบริษัทนะครับที่เขาทำตรงไปตรงมาทำไมยอดขายเขาพุ่งขึ้นเป็นหมื่นล้านได้ปีหนึ่งขาย
ครับ
ห้าพัน หกพัน ล้านได้แล้วธุรกิจเขายืนยาวมาสามสิบปีสี่สิบปีทำไมถึงอยู่ได้สมาชิกทำไมเขาไม่หนีออกจากที่นี่ไปทำที่อื่นนะครับมันมีคำตอบของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจขายตรงนะครับจะถ้าจะทำแบบฉาบฉวยหรือประเภทตีหัวเข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับมันก็อาศัยทำธุรกิจในลักษณะที่ดูจะไม่ค่อยสอดคล้องกับกฎระเบียบหรือข้อกฎหมายนะครับถ้าทำไปลักษณะหลีกเลี่ยงกฎหมายทำไป หลบไปหนีกฎหนีกฎหมายไปนะครับคือทำแบบในลักษณะที่ ไม่มีความบริสุทธิ์ใจที่จะไปทำธุรกิจนี้นะครับมันก็ทำให้วงการเขาอาจจะเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นสมาคมนะครับอย่างที่เราเรียนกันไปเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็พูดถึงว่าบทบาทสมาคมก็จะต้องชัดเจนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตั้งมาเพื่อเอาคนไม่กี่คนมาเพื่อเรียกร้องหรือสร้างเงื่อนไขอะไรกับทางภาครัฐนะครับเพื่อหรือดูแลผลประโยชน์ด้วยกันแล้วไปกีดกันธุรกิจรายเล็กๆรายย่อยๆอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ที่จะต้องปรับเหมือนกันเพราะภาพระยะหลังๆของสมาคมมันก็ดูจะเป็นเอาอกเอาใจ กับพรรคพวกกลุ่มเดียวกันธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่เสมอภาคและมองแบบภาพรวมเป็นหลักมองระบบเป็นหลักนะครับมันจะทำให้อุตสาหกรรมนี้มันเติบโตและพัฒนาไปได้ยั่งไปได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็จะช่วยช่วยกันนะครับกลั่นกรองนะครับเหมือนกับสมาคมพระเครื่องที่ว่าตะกี้นี่นะครับเขามีหูมีตามีคนมาดูแลนะครับถ้าคุณไม่เชื่อถือสมาคมคุณไปเชื่อถือคนอื่นซึ่งไม่ใช่สมาคมแล้วไปตรวจสอบกันเองไปใช้วิจารณญาณนะครับตัดสินใจไปเช่าบูชากันเองนะครับองค์หนึ่งสี่ล้านห้าล้านเขาบอกว่าเนี่ยของแท้ดูเหมือนแบบพิมพ์เหมือนเป๊ะทุกอย่างเนื้อดินเนื้อชิ้นเนื้ออะไรเหมือนเป๊ะทุกอย่างหมดแต่จริงๆมันก็จะมีรายละเอียดที่มาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีกระบวนการตรวจสอบในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคนที่อยู่ในวงการจะเข้ามาช่วยกันดูแลมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอยู่
ครับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนี่คือถือว่าเป็นการกีดกันคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ และก็
อืม
สร้างความเสียหายให้กับในวงการ ไม่ว่าจะเป็นในวงการพระเครื่องหรือวงการขายตรงนะครับ อย่างวงการขายตรงเนี่ยที่ทางสมาคมมีการตั้งขึ้นมาและทางสคบเองเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลอยู่แล้วก็เข้ามาเสริมอีกแรงหนึ่งในการดูแลนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีการออกตรารับรองต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ย สบายใจได้ว่าโอเคละสินค้าที่เราซื้อมานะครับเราเสียเงินไปแล้วแพงๆตรงนี้เราก็ได้รับความมั่นใจและก็สบายใจว่าสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นของแท้แน่นอนมันมีคุณภาพเหมือนพระเครื่องเช่นเดียวกันอย่างเช่นเราไปเช่ามาตามตามแผงริมถนนอย่างคุณผู้ชมเนี่ยผมว่าเชื่อละว่าเคยเห็นอย่างแน่นอนอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยตั้งอยู่บนริมฟุตบาทเนี่ยคนเดินข้ามไปข้ามมา
อืม ครับ อ่า
มันมองดูแล้วเอ๊ะมันเป็นพระที่น่าจะมีความมีความแท้มากน้อยขนาดไหนมีความน่านับถือน่าเชื่อถือมากหรือเปล่านั่นเองแต่ถ้าหากสมมติว่าเป็นพระที่ อยู่ในสมาคมและคนในสมาคมเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญนี่นะครับคอยต่อคอยสอดส่องดูแลแล้วก็การันตีให้ได้ว่าโอเคพระองค์นี้เป็นของแท้แน่นอนเช่าไปแล้วสบายใจได้เพราะว่าบางครั้งอย่างที่เราได้คุยกันไปในข้างต้นว่า ในแวดวงพระเครื่องเนี่ยไม่มีกฎหมายมารองรับในตรงนี้นะครับว่ากฎหมายพระเครื่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างยังไงเพราะว่าเหมือนพระเครื่องเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของความศรัทธาบางคนเนี่ย สามารถเช่าได้ในราคาเป็นหลักล้านหลายสิบล้านเลยก็สามารถที่จะเช่าได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตนเองชื่นชอบและก็ศรัทธาในพระแต่ละรุ่นอย่างเช่นขายตรงก็เหมือนกันจะเห็นได้ว่าสินค้าบางตัวบางประเภทเนี่ยราคาก็ไม่ใช่ถูกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ซื้อมาแล้วใช้จ่ายเงินไปแล้วแพงๆจะสบายใจจะมั่นใจได้อย่างไรถ้าหากว่ามีองค์กรมีสมาคมมีหน่วยงานที่จะ มารับรองตรงนี้ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยสบายใจได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความต่างที่คล้ายๆคลึงกันระหว่างสมาคมพระเครื่องกับสมาคมขายตรงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน นะครับเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีและก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ